วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวต่างประเทศมีรายงานว่าทางทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงดำเนินการค้นหากุนซือคนใหม่มาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปป์ที่จะอำลาทีมเมื่อหมดฤดูกาลนี้ หลังจากที่มีข่าวว่ารูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทัพต่อได้ออกมาปฏิเสธการย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูล ซึ่งขณะนี้รายชื่อที่คาดว่าจะเป็นตัวเลือกของสโมสร ได้แก่โรแบร์โต เดเซบีจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน อาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ด โทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ด แกรี่โอนิลจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ และโทมัสทูเกิลบาเยิร์นมิวนิก ติอาโกมอตตาผู้จัดการทีมโบโลญญาทั้งนี้อาร์เน่สล็อตกลายเป็นตัวเต็งในการเป็นนายใหญ่คนใหม่ของลิเวอร์พูล โดยเบนเจคอบผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดังเปิดเผยว่า ณ ตอนนี้อาร์เน่สล็อตกุนซือจากทีมเฟเยนูร์ดกำลังกลายเป็นชื่อที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดสำหรับการเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า